ผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด ที่ตั้งขึ้น อยู่ใน ทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมนั้นๆดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของแต่ละธรรม ดึงดูดบ่อเกิด กับ ศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิด เพื่อให้เกิดเป็นธรรมนั้นๆมากขึ้น รวมธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นโครงสร้างการไหลเวียนของธรรมนั้นๆคือผังสำเร็จเวลาของธรรมนั้นๆที่เกิดขึ้นในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดจากการดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบ่อเกิดเกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการประกอบธาตุ ขึ้นเป็นโครงสร้างของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยง ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการตั้งผังสำเร็จเวลา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีเป้าหมาย เพื่อให้ดำรง ความเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จ สำเร็จในการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้สำเร็จ เป็นผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ตั้งผังสำเร็จณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สมบูรณ์ เป็นผังสำเร็จ ที่สุดในอดีตที่สุดในปัจจุบันที่สุดในอนาคต ที่สุดตลอดเวลาที่สุดทุกอนุเวลา ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆที่สมบูรณ์ ที่ได้ ดึงดูดบ่อเกิดเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สมบูรณ์ ของหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทำกิเลสโลภโกรธหลง ที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์รวมเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ครอบคลุมทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการรวบรวมรักษา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิดธาตุ ประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนกระแสธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ที่เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตรบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นตลอดเวลาอย่างสมบูรณ์ กิเลสโลภโกรธหลง ตั้งผังสำเร็จเวลา ของกิเลส เป็นลักษณะเดียวกับ ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นลักษณะเดียวกับธรรมทั้งหมดทุกธรรม ผังสำเร็จเวลาของกิเลส ตั้งจากตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส เกิดเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส อยู่ในทุกหน่วยของธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ดึงดูด ธาตุ ประกอบกันเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกระแสกิเลส โดยใช้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางไหลเวียนให้กับธรรมกิเลสให้กับกระแสธรรมกิเลส ทำให้ธาตุ ถูกดึงดูดประกอบเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลส จึงทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นไม่เป็นสมาธิ ไม่เป็นการละชั่ว ไม่ได้ทำดีไม่ได้ผ่องใสด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับกระแสธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการประคับประคองหล่อเลี้ยง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีล ไม่เป็นสมาธิ ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เหมาะสมในการเดินทางไหลเวียนของกิเลสโลภโกรธหลง รุกเข้าหา ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เกิดเป็นกิเลสโลภโกรธหลง เพิ่มมากขึ้น ให้เป็น เส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนให้กับกิเลสเพิ่มมากขึ้น ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ไม่ละชั่ว ไม่ได้ทำดี ไม่ได้ทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ในธรรม กิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม อยู่อย่างไม่รัก ไม่เมตตาไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรมกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกยึดด้วยกิเลสโลภโกรธหลง ทำให้ผิดปกติ ไปจาก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การดำรงอยู่ จึงไม่สุขไม่เจริญ ไม่สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ พึ่งพาอาศัยตนเองไม่ได้ หล่อเลี้ยงตัวเองไม่ได้ ถูกกิเลสโลภโกรธหลง นำเสนอ ให้พึ่งพาอาศัย กิเลสโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม หลอกลวง ให้ร่วมตั้งผังสำเร็จเวลาของกิเลส โลภโกรธหลง จึงดำรงอยู่ อย่างผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใส อึดอัดคับแคบ อยู่ในสภาวะผิดปกติ ซึ่งเป็นสภาวะของการทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อให้ดำรงอยู่ได้ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลส ถูกกิเลสล่อลวงยั่วยวน ให้เป็นไปตามผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลายตัวเอง เป็นไปตามการหลอกลวงของกิเลส หลอกลวงว่าทำให้ ดำรงชีวิตเป็นยังอยู่ได้ อย่างสุขสบาย หลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็น ทรัพย์สมบัติ เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่เป็นการไหลเวียนของกิเลสอยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ที่ทำโครงสร้างก ท ม ข อ ที่เป็นโครงสร้างของกิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว หลอกลวงให้เป็นเทพบุตรเทพธิดาของกิเลสหลอกลวง บังคับให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ปิดบังไม่ให้รู้ว่า ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพี่เป็นน้องกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตัวตนที่แท้จริง ของทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในทุกส่วน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เปรียบเทียบกับร่างกาย ของเรา เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวตนที่แท้จริงของเรา เปรียบเทียบคือเลือด เลือดที่ไหลเวียน หล่อเลี้ยง ทุกส่วนทุกเซลล์ ของร่างกายเรา ทุกส่วนทุกเซลล์ของร่างกายเรา เป็นพี่เป็นน้องกัน รวมกันเป็นร่างกายของเรา ทุกส่วนของร่างกายเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด เป็นร่างกายของเรา เปรียบเทียบ กับ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นร่างกายของเรา เลือด ที่ไหลเวียนอยู่ในตัวเรา เปรียบเทียบ กับธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนไปยังทุกส่วน ทุกเซลล์ ทุกตำแหน่งของร่างกายเรา ทำให้ร่างกายของเรา ทั้งหมดทุกส่วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ละส่วนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตัวตนที่แท้จริงของร่างกายเรา คือ เลือด ที่ไหลเวียน อยู่ในร่างกายเรา ร่างกายที่ไม่มีเลือดไหลเวียน เป็นซาก ของมนุษย์ ไม่มี วิญญาณธาตุ เปรียบเทียบกับ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตัวตนที่แท้จริงของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทุกส่วน คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ไหลเวียนครอบคลุมไปยังทุกส่วน ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบกันขึ้น ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคองอย่างสมบูรณ์จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมเป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องกัน ไม่ได้เป็นศัตรูกัน โครงสร้างที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประกอบจากธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เป็นโครงสร้างของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างไว้ในทุกจักรวาล ถูกสร้างไว้ในจักรวาล พระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรถูกสร้างไว้ในจักรวาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สร้างไว้ ในจักรวาล อรูปภพ ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ถูกสร้างไว้ ในจักรวาล รูปภพ ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สร้างไว้ในจักรวาลของเทวดา ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่สร้างไว้ในจักรวาลมนุษย์ ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษที่เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ที่เกิดจากธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อกเกิด กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ประกอบกันขึ้นเป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ เปรียบเทียบกับร่างกายมนุษย์ ร่างกายมนุษย์ที่ยัง มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นมนุษย์อยู่ได้ เกิดจากมีเลือดไหลเวียน อยู่ในร่างกาย เลือด เปรียบ ได้กับ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โครงสร้างต่างๆของร่างกายเปรียบได้กับท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุ ร่างกายของเรา ที่ไม่มีเลือดไหลเวียนอยู่ ก็จะเป็นซาก ของ ร่างกาย เรา ที่ไม่มีเลือดไหลเวียนอยู่ เป็นการรวมกันอยู่ของธาตุดิน น้ำไฟลมอากาศธาตุไม่มีวิญญาณธาตุรวมอยู่ ไม่มีบารมีสามสิบทัศพระเดช ไม่มีเลือด ที่ ที่เป็น เปรียบกับบารมีสามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงทำให้ร่างกายไม่เป็นชีวิตเป็นซาก เป็นส่วน ที่มีเฉพาะธาตุ นิพพานธรรมบารมีสามทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประกอบด้วยส่วนที่เป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ส่วนที่เป็นธาตุ ที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ทั้งธรรมทั้งธาตุรวมกันอยู่ เป็นนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร การเปรียบเทียบนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กับร่างกายของเราเป็นการเปรียบเทียบแบบ ไม่สมบูรณ์ เป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้ รับรู้ในเบื้องต้น นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด ทุกจักรวาล เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งแบบมีวิญญาณธาตุแบบไม่มีวิญญาณธาตุเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด คนสัตว์สิ่งของเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด ความแตกต่างที่เกิดขึ้นที่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ รูปแบบลักษณะที่ไม่ได้เป็น ลักษณะมหาบุรุษไม่ได้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดขึ้นจากผังสำเร็จเวลาของกิเลส พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวง พ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบสิกาจารย์ขนนกยูง ท่านได้นำให้เรา หาประโยชน์ จากธรรมทั้งหมด จากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง โดยนำธรรมกิเลสโลภโกรธหลง โดยนำธาตุ ที่กิเลสโลภโกรธหลงยึดไว้ ให้มาเป็นโครงสร้างของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มาเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มาเป็นธาตุ ที่เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆที่ไม่ซ้ำ โดยนำให้พวกเรา รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร โดยการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นำให้เราอดทนคือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งผังสำเร็จเพื่อให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา ไม่มีวิกฤตอุปสรรคข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไขใดๆไม่มีทุกโศกโรคภัย ภัยพิบัติทั้งหมดไม่มี ไม่กลัวไม่กังวลไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังไม่หมดหนทาง ไม่ติดขัดคับข้องใดๆ รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็ว ครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อย่างพร้อมเพรียงกัน ทำให้เกิด การพัฒนาปรับปรุงธรรมธาตุทั้งหมด เป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร